พบกันอีกเช่นเคยในรายการของดูดวงของเราชาวราศีธนูในวันนี้ เราจะมาทำนายดวงและ การดำรงชีวิต การดูดวงนี้นั้น เราจะใช้ตำราโหราศาสตร์ และจะอ้างอิงจากตำแหน่งของดวงดาวต่างๆ ถ้าหากว่าท่านใดฟังกันแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ หรือท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามไว้ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการกันต่อไป เรามาเริ่มกันที่ราศีธนู ชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่มี จิตใจโอบอ้อมอารี มีใจบุญกุศล มีใจบุญสุนทานและเป็นคนที่เรียบง่าย เป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครทั้งนั้น ชอบช่วยเหลือคน หรือว่า ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ท่านที่อยู่ในราศีของ เรานี้ ก็จะเป็นคนคิดมากแต่พูดน้อย ส่วนมากถ้าท่านมีเรื่องอะไรมักจะเก็บ กดเข้าไว้ แต่เพียงผู้เดียว เป็นคนที่มีเหตุผลดี แต่ในช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้นั้น ดวงจะไม่ค่อยดีเท่าไรนัก มักจะติดขัดในเรื่องการเงิน จะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไรนัก โดยมากท่านก็จะกลุ้มใจในเรื่องของการเงิน ที่หามานั้นแทบจะไม่พอใช้ ในช่วงนั้น บางครั้งท่านก็นึกเบื่อหน่าย รวมไปถึงในเรื่องของการงานด้วย ภายในช่วงนั้น ที่ผ่านมานี้นั้น แต่ต่อจากนี้ไป ดวงของท่านก็จะกลับมาดีขึ้น ชาวราศีธนูนั้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้ ดวงของท่านจะดีขึ้นมาก ด้วยบุญเก่าที่ท่านเคยทำไว้ ก็จะส่งผลให้ ท่านที่อยู่ในราศีธนูนั้นมีทางร่ำรวยได้ จะมีทางที่หาเงินได้ หลายช่องทาง จะมีโอกาสที่จะมีการเก็บเงินได้ และจะมีเงินฝากอีกด้วยซ้ำไป จะมีดวงจะมีโชคลาภเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู หรือว่านำส่งให้เจริญรุ่งเรือง ในช่วงนี้เจ้าที่เจ้าทาง ก็ได้เปิดทางให้ชาวราศีธนูนั้น ได้มีโชคและได้มีโอกาสที่ดีขึ้น ท่านจะเสี่ยงโชคหรือว่าเสี่ยงลาภก็จะมีสิทธิ์ที่จะรวยได้ในช่วงนี้ ถ้าท่านจะทำบุญก็ขอให้ท่านทำบุญด้วยน้ำ จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นลื่นและดีขึ้นมาก ชีวิตจะมีแต่ความสุข จะไปทางไหนก็จะมีคนรัก ด้วยที่เรามีน้ำใจเมตตาปราณีอยู่เสมอ ถึงจะมีศัตรูอยู่บ้าง หรือว่าจะมีคนมาคอยคิดปองร้าย เขาเรานั้นก็จะแพ้ภัยในตัวของเรานี่เอง ชาวราศีธนู จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงของเดือนที่ผ่านมานี้นั้น จนมาถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นั้น จะมีการเปลี่ยน เป็นราชาโชค จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านการงานและจะมีจังหวะเข้ามาต่อเนื่อง ต่อจากนี้ไปท่านก็จะได้รับ การสนับสนุนจากคน ที่อยู่รอบข้าง ถ้าท่านจะมีการเจรจาหรือพูดจาอะไร ก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ และก็จะมีความก้าวหน้าสืบต่อไป ชีวิตโดยรวมจะส่งผลดีให้ มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ก็จะวิ่งเข้าหาท่านในช่วงนี้ ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นผลสำเร็จ รวมถึงจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนท่านอยู่อีกอยู่ด้วย สิ่งไหนๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น สิ่งเก่าๆก็จะหมดไปในช่วงนี้ ชาวราศีธนูต้องคอยระมัดระวังคือการเจ็บไข้ อาจจะมีการเจ็บป่วยขึ้นในช่วงนี้ ชาวราศีธนูนั้นก่อนนอนก็ขอให้ท่าน หมั่นสวดมนต์กราบพระไหว้พระ ทำบุญให้ทาน กับผู้ยากไร้หรือผู้ด้อยโอกาส จะเป็นการเสริมดวงชะตาของ ท่านที่อยู่ในราศีธนู ในด้านความรักในช่วงนี้ ถ้าท่านยังเป็นโสดอยู่ ท่านก็จะมีคนหมายปองอยู่ คุณอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่ต่อมาถึงเดือนธันวาคม เขาผู้นั้นก็จะแสดงตนให้เรารู้ เขาผู้นั้นเป็นคนใจดีเป็นคนที่มีฐานะดี และไม่เจ้าชู้เป็นคนพูดจริงทำจริงอยู่ในศีลในทาน จะทำให้ความรัก ของเขานั้นหรือว่าของเรานี้อยู่กันด้วยดี และก็จะมีความสุขต่อไป จะเป็นความรักที่ยั่งยืนและถาวร สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ ชาวราศีธนูนั้นต้อง ออกเดินทางบ่อยครั้งอาจจะต้องไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง หรือว่าเกี่ยวกับการงาน ท่านก็ต้องเดินทางออกนอกพื้นที่บ่อยครั้ง อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเท่าไรนัก ข้อควรระวังในการพูดการจาอาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ ก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้น มันเอาอกเอาใจคู่รัก กันไว้บ้าง ก็จะนำพาให้ครอบครัวของท่านนั้นไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่าน ที่อยู่ในราศีธนูนั้นจงประสบ แต่ความสุขความเจริญ ทุกข์ไม่มี ได้เป็นเศรษฐี นำผู้ชน สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้ เราก็จะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ